คำถามต่อไป พี่น้องถามมาว่าเวลาวากัฟหรือซอดากอทางออนไลน์บ่จำเป็นหรือไม่ที่ต้องส่งสลิปให้กับผู้รับทราบ นะผู้รับทราบ ถ้าไม่แจ้งนี่ได้หรือไม่อย่างไร อ่าพอช่วงนี้เวลาพี่น้องบางทีอยู่ไกลๆนะอยากจะซอดากอไปทำมัสยิดเทโนเทนีถึงว่าจำเป็นมาต้องส่งให้เขารู้ว่าเราเราโอนก็ไปแล้วหรือหรือมั่งหรือตั้งว่าไม่ไม่แจ้งไหมมันมีผลได้มั่งใช่ไหมครับ
อืม อืม ก็ ก็คือ หลักการที่ว่ากับนี่ อ่าเลยก็ โซดาโกนี่มึงใจ
ครับ
อ่าพี่น้องถามว่า เอ่อจำเป็นมาตรงส่งสลิป ไปแจ้ง
อ่า
ให้ผู้รับนั้นได้ทราบถ้าไม่แจ้งจะใช้ได้หรือไม่อย่างไร
ครับ
จริงๆเนี่ยก็คือเรื่องการส่งสลิปนี่
มันก็ไม่
มันเป็นผลที่ติดตามหลังจากที่เราได้ทำบุญไปแล้วนะเราได้ทำซอดาเกาะห์ไปแล้ว
ครับ ใช่
ทำการวากับไปแล้วเนี่ย พี่น้องถ้ามันจำเป็นมาที่ต้องส่งสลิปไปแจ้งนี่ถือว่าไม่จำเป็น
ครับ
นะไม่จำเป็นพี่น้องครับ แต่ถ้าพี่น้องส่งสลิปไปนี่ มันก็มีผลดีไม่ใช่
ครับ
นะผลดีเช่น หนึ่งต้องการเป็นตัวอย่างเนี่ยเป็นตัวอย่างของบุคคลอื่น
ครับ
อ่าสองที่ส่งไปนี้
ครับ
ก็คือเพื่อที่จะศิลตุรเรียกแต่นะ
ครับครับ
ไม่ใช่เพื่อต้องการริยะตะกับบุโอ้อวดไม่ใช่
อืม ครับ
แต่ที่พี่น้องถามว่า ถ้ากลัวว่าการว่ากับซอดาเกาะห์ของเราถ้าไม่ส่งสลิปนั้นจีใช้ไม่ได้
ครับ
อ่าไอ้ตรงนี้คือไม่มีปัญหาพี่น้อง
ไม่เป็นไรไม่ไม่ได้เกี่ยวกัน
อ่าใช้ได้อยู่แล้ว
ครับ
อ่าชั้นเนี้ย <coughs> เบียร์นี้แหละ ไปรวมลงทุน อ่าต่อเติมมัสยิดนะซื้อที่ดินที่เขา
ครับ
ทำสนประโยชน์ส่วนรวมเดี๋ยวแต่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
อ่าเมื่อเราทำไปแล้วพี่น้องครับก็ถือว่าใช้ได้นะไอเรื่องส่งสลิป
อ่า
นะ ส่งไปหรือไม่ส่งนี้ไม่ได้เป็นเงื่อนไขของเรื่องดังกล่าว
อ่าครับ
อ่าบางทีจะส่งไป อ่าเป็นผลดีก็มีนะนี่ก็แล้วแต่สุดแล้วแต่พี่น้องตรงนี้
ก็มีครับ ใช่
อ่าเนี่ย
อ่าพอเข้าใจนะมอนะง่ายๆคือคือการส่ง
ใช่ใช่ อืม
สลิปเข้าไปในในในช่องทางแต่ว่าเขาเขาเขาโพสต์มานั้น
ใช่
ก็มันทั้งเราเนี่ยดีให้เพื่อเป็นแบบอย่างให้คนอื่นก็ทำดีละ
ใช่ ใช่ใช่ไปเลยเป็นตัวอย่างโอ้คนนี้โอนมาเลยส่งไปอ่า
ครับ เอามาแล้วผมได้โอนไปมั่งอ่าได้แต่ตั้งว่าเกี่ยวกับเรื่องน้ำไม่
ใช่นั่นเลย อริยะ
วิยา
อ่าหรือว่าต้องการโชว์โอ้อวด
โชไอ้นั่นก็
อันนี้ก็ผลบุญไม่ได้แล้ว
ผมไม่ได้แล้วครับ
เนี่ย
แต่ถ้าว่าโอนไปแล้วเราไม่ได้ทำไรถ้าว่าได้ครับไม่ใช่อะไร
ครับ